ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
สงครามเริ่มขึ้นแล้วมันเริ่มขึ้นง่ายกว่าที่คิดเอาไว้ ทหารของจักรวรรดิข้ามเส้นผ่านเตือนภัยสุดท้ายของเททราซาได้แสดงไว้โดยไม่ลังเลเลย ชั่วพริบตานั้นจักรวรรดิฝั่งตะวันออกกับพวกริมุรุจึงได้อยู่ในสถานการณ์ทำสงครามกัน และต่อมาลาบาริสเลยพูดว่าเริ่มแล้วสินะต่อด้วยเวอร์ล่าใช่ ทุกอย่างมันเริ่มต่อจากนี้แหละริมูรุที่ได้ยินทั้งสองคนพูดเช่นนั้นก็ได้คิดว่าวางมาดกันจริงๆ ลามาริสกับเวอร์เดล่านั่งเอนหลังไขว่ห้างสนทนากันบนเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ในจุดที่สูงเล็กน้อย ริมูรุก็ได้ถอนหายใจหนึ่งครั้งนี่ไม่ใช่เกมแต่เป็นสงครามของแท้ อยากให้เอาจริงเอาจังทำตัวจริงจังให้มากกว่านี้เสียหน่อยนะ แล้วต่อมาริมูรุก็พูดว่าเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะช่วยรีบๆย้ายเมืองหนีให้หน่อยสิ พอได้ยินเช่นนั้นลามาริสก็พูดว่ารู้แล้วจ้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลามาริสคนนี้ได้เลย ลามาริสตอบรับคำขอร้องของริมูรุด้วยความร่าเริงสดใส พริบตาต่อมาเมืองหลวงริมูรุก็ได้ถูกแยกไปอยู่ในเขาวงกตโดยไม่เกิดเสียง เพื่อเป็นการแสดงให้เหมือนไม่รู้ตัวว่าศัตรูมา การแยกเมืองจึงล่าช้าเกือบๆสุด แต่ว่าการเล่นละครจบแล้ว ตั้งแต่พวกเขาเมินคำเตือนของเททราซาก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจกันอีกต่อไป แล้วต่อมาลามาริก็พูดว่า ใช่มีข้อความจากเทนี่ด้วยนะ หลังจากแยกตัวเมืองเสร็จอย่างง่ายดายลามาริก็ได้พูดออกมาราวกับนึกขึ้นมาได้ พอไดีเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าหืม แล้วลามาริก็ได้เล่าต่อ คือแบบว่าเธอจับกลิ่นอายของคนแปลกหน้าได้ เลยจะขอไปทักทายสักหน่อยนะพอไดีเช่นนั้นริมุรุก็ถามว่าอะหมายความว่ายังไง แล้วลามาริก็พูดว่าคือข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พอดีเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าฉันบ้าเองที่ถาม ต่อให้ขอรายงานที่ละเอียดเล็กน้อยกับลามาริสไปก็ไม่มีประโยชน์ เดิมทีแล้วเธอก็ไม่ใช่ลูกน้องของริมุรุด้วย เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลต้องมาต่อว่า เพราะมีส่วนทำให้เธอมาพัวพันกับสงครามของพวกเขา แค่เธอให้ความร่วมมือก็เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้ว แล้วก็เพราะว่าเป็นเรื่องของคุณเทนี่ และต่อมาริมุรุก็ได้เอะใจว่า เดี๋ยวนะ ลองมาคิดดูดีๆแล้ว รู้สึกเหมือนว่าเธอคนนั้นก็มีจุดที่ทำตัวสุดโต่งอยู่เหมือนกันแล้วริมุรุก็เลยพูดออกมาว่าโซเอมีแผนรับมือกับผู้บุกรุกไหม ริมุรุรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมานิดหน่อย ก็เลยลองตรวจสอบถามโซเอดู แล้วโซเอก็ตอบว่าไม่มีปัญหาครับ ที่เหลือก็แค่ทำตามกำหนดการ แค่ระวังประตูใหญ่ที่ปรากฏอยู่บนโลกเท่านั้นเองครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าดูเหมือนว่าตัวฉันจะคิดมากเกินไป เลยรู้สึกโล่งใจได้ไปหนึ่งเรื่อง ดูเหมือนว่าจะมี spy บุกรุกเข้ามาบ้าง แต่พวกนั้นก็ถูกกำจัดแล้ว โดยกลุ่มคุระยะมิ หน่วยเลนสีคามที่อยู่ภายใต้โซเอแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงถึงขนาดนั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นเรื่องเกี่ยวกับแต่ละชั้น ตั้งแต่ชั้นที่ 91 จนถึงชั้นที่ 95 ถูกย้ายไปยังชั้นที่ 96 ถึงชั้นที่ 100 แล้ว เมืองที่อยู่บนโลกถูกย้ายไปยังชั้นล่างสุด ชั้นที่ 100 ที่ถูกติดตั้งขึ้นมาเป็นพิเศษ การที่จะมาถึงตรงนี้ได้จำเป็นต้องโค่นเวอร์ล่าก่อน มาคิดด้วยสามัญสำนึกดูแล้ว ในกรณีนั้นความพ่ายแพ้ของพวกริมุรุมีความเป็นไปได้สูงกว่าแน่นอน ถ้าเป็นการป้องกันขั้นสุดท้ายที่เป็นหัวใจสำคัญ จะปฏิบัติชั้นที่ 95 ตั้งแต่ชั้นที่ 91 จนถึงชั้นที่ 94 กลายเป็นห้องมังกร ถ้าผ่านไปได้ก็จะเป็นห้องใหญ่ที่เวอร์ล่ารออยู่ ข้างหลังมีห้องควบคุมที่พวกริมุรุอยู่กันในตอนนี้ ในกรณีที่เวอร์ล่าแพ้พวกริมุรุจะถ่วงเวลาเอาไว้ให้ และในระหว่างนั้นก็จะย้ายเมืองหลวงกลับไปยังด้านบน แล้วให้หน่วยของเกลโดปกป้องพร้อมกับให้ประชาชนหนีตามขั้นตอน บอกตามตรงว่ามันเสี่ยงเกินไป เพราะฉะนั้นอยากให้พวกการเดียนผู้พิทักษ์ของฉัน ช่วยพยายามกันเสียหน่อย อย่างน้อยการเตรียมความพร้อมป้องกันในเขาวงกตก็ถือว่าครบครัน ที่จริงแล้วถ้าคิดจะฝ่าไปจนถึงชั้นที่ 95 แล้วก็ แค่หน่วยทหารธรรมดาคงเป็นไปไม่ได้แน่ เพราะเป็นสงครามบริการทั้งหมดในเขาวงกตย่อมถูกยกเลิก แน่นอนว่าไม่มีแจกกำไรคืนชีพ รวมถึงที่พักแรมห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้ด้วย พอเป็นเช่นนั้นเสบียงอาหารและอื่นๆ ต้องเตรียมมาด้วยตัวเองแหล่งน้ำกินทุกๆ 5 ชั้นก็มีแผนปิดใช้งาน เพราะฉะนั้นระดับความยากน่าจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก หากคิดจะปราบปรามเขาวงกตอย่างจริงจังแล้วก็คงไม่ใช่แค่หลายวันแต่ต้องใช้เวลาถึงหลายเดือนเลย คนเยอะใช่ว่าจะดีกลับกันจำนวนคนมากอาจจะทำให้ขาทรุดเสียมากกว่า ในข้อมูลที่ได้รับมาจากพวกกาโดล่าทหารของจักรวรรดิมีการดัดแปลง เหมือนจะสามารถเคลื่อนไหวโดยไม่ต้องดื่มต้องกินถึง1 สัปดาห์ แต่ถึงอย่างนั้นก็น่าจะลำบากในการปราบปรามเขาวงกตแน่ริมุรุได้ลองจำลองภาพหน่วยอัศวินหลายหน่วยที่อยู่ในนานาประเทศฝั่งตะวันตกดูแล้ว แค่ความเป็นไปได้ที่จะปราบปรามเขาวงกตได้นั้นไม่มีเลย ต่อให้ทหารของจักรวรรดิมีฝีมือเหนือกว่านั้น ก็คงไม่สามารถฝ่าฟันไปได้อย่างง่ายดายขนาดนั้นแน่นอน อาจจะคิดว่าตัวริมุรุเป็นห่วงมากเกินไป แต่ก็นะอย่าประมาทเลยจะดีกว่า มีความเป็นไปได้ที่จะแล่นผ่านเขาวงกตไปเฉยๆอยู่เหมือนกัน ต้องรับมือให้เข้ากับท่าทีของศัตรูเท่านั้น เอาล่ะการเตรียมตัวของทางนี้ก็เสร็จสิ้นประมาณนี้แหละ พวกริมุรุก็ได้แจ้งการเคลื่อนไหวของจักรวรรดิไปยังประเทศรอบข้างเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้คงกำลังอวยพรชัยชนะแก่พวกริมุรุอยู่ก็ได้ และยังมีกองทัพวางกำลังแห่งทิศประจิมเตรียมความพร้อมเอาไว้ในสถานการณ์ฉุกเฉินอันเลวร้ายที่สุดแล้ว ที่เหลือก็แค่อยากให้รับมือตามสถานการณ์ ด้วยเหตุนี้ริวจึงดึงความคิดกลับมายังที่สนามรบ เทสทาราซ่ากำลังขี่ลันก้าถอนตัวไปรวมตัวกับก๊อบตา หน่วยรถถังของจักรวรรดิเคลื่อนกำลังพลเพื่อไล่ตาม เพราะปืนใหญ่รถถังขยับอยู่ ดูเหมือนว่าตั้งใจจะยิงทันที แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ พอได้ยินเช่นนั้นเบนิมารุก็ตอบว่า ถ้าโดนเข้าก็เป็นอันตรายอยู่ แต่ไม่มีปัญหาหรอกครับ เบนิมารุตอบกลับอย่างห้าวหาญและเบนิมารุก็ใช้ unique skill ผู้ปกครอง ส่งคำสั่งไปให้กองพลที่ 1 รวมถึงกองพลที่ 3 ต่อ กองกำลังเทมเพสเริ่มปฏิบัติการพร้อมกัน กรีนนัมเบอร์กองพลสีเขียวเริ่มเคลื่อนไหวไปข้างหน้า มุ่งไปยังข้างหลังของศัตรูอย่างรอบคอบ ดูเหมือนว่าจะเข้าไปในป่าแล้วใช้ต้นไม้เป็นโล่กำบัง และระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้เตะตาศัตรู ถ้าสู้ได้ก็จะโจมตีหากรู้สึกว่าศัตรูอันตรายก็จะถอยทัพ จนกว่าจะตรวจสอบเรื่องนั้นให้แน่ใจแล้วจะไม่เคลื่อนไหวเยอะ ในกองทหารกองโจรทะยานฟ้าที่กาบิลเป็นผู้นำ มีฮิริวฝูงมังกรบิน 100 นายกับไวเวิร์นไรเดอร์ หน่วยมังกรเหินเวหาที่ถูกคัดเลือกมาจากบูนัมเบอร์กองพลสีน้ำเงิน รวมทั้งหมด 300 นายบินขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกัน ตั้งใจจะโจมตีจากท้องฟ้าสู้กับรถถังที่เคลื่อนไหวช้าสินะ เป็นการตัดสินใจที่ดีแต่ศัตรูเองก็มีกองกำลังอากาศเหมือนกัน เมื่อมันเดินทางมาถึงก็จะกลายเป็นการสู้รบที่แท้จริง และพวกกอบตาที่อยู่ใกล้กองทัพศัตรูมากที่สุด ตราบใดที่พลังของปืนใหญ่รถถังยังไม่เป็นที่ชัดเจน การเข้าไปอยู่ในพิกัดของศัตรูถือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย กว่าจะไปปะทะกับรถถังยังพอมีระยะห่างอยู่ ในเมื่อระยะพิกัดการยิงหวังผลของฝั่งศัตรูยังไม่เป็นที่แน่นอน ก็จำเป็นต้องระวังไว้ ยิ่งกว่านั้นทั้งที่ยังมองไม่เห็นกอบลินไลเนอร์ แต่ก็ตั้งใจจะยิงปืนใหญ่แล้ว ไม่แน่ว่าอาจจะมีอาวุธใหม่ที่กาโดล่าเองก็ไม่รู้ก็ได้ ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นลาเฟลก็ได้แจ้งเตือนมาว่า
แจ้งเตือนคำนวณมุมและทิศทางการหันของปืนใหญ่รถถังแล้ว การเล็งนั้นแม่นยำเป็นแบบแผนที่รู้ตำแหน่งของกอบลินไรเดอร์ที่หลบซ่อนอยู่ตามต้นไม้อย่างถูกต้อง
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าอะนั่นมันไม่ได้การแล้วนะ พอคิดเช่นนั้นริมุรุก็พูดออกมาว่าเบนี่มารุดูเหมือนว่าศัตรูจะมีวิธีอะไรบางอย่างที่บ่งบอกตำแหน่งของพวกกอบตาได้ด้วย พอได้ยินเช่นนั้นเบนี่มารุก็ตอบว่ารับทราบครับข้าได้ไตร่ตรองถึงความเป็นไปได้นั้นด้วยแล้วครับ เลยสั่งให้หน่วยทัพหน้ามีแค่กอบตาเท่านั้นครับ ที่เรือนลานมีแค่ริมุรุคนเดียว เบนี่มารุไม่ได้เสียท่าทีสบายๆเลย ดูเหมือนว่านี่ก็อยู่ในขอบเขตการคาดคะเนเอาไว้ ตรงนี้ริมุจะเชื่อใจเบนิมารุแล้วเฝ้ามองไปตามน้ำหน่วยรถถังมีทั้งหมด 2,000 คัน 500 คันในนั้น ได้หันกลับไปคอยเฝ้าระวังฝั่งทางของพวกกอบตาและแล้ว 20 คันที่อยู่แถวหน้าก็ได้เริ่มยิงปืนใหญ่ ในตอนนี้จุดต่างที่โดดเด่นจากรถถังในโลกเดิม คงจะเป็นจุดที่รถถังของทางนี้ มีตัวปืนที่สั้นกว่าละมั้ง ถึงจะพูดว่าผ่านตีนเขามาได้สักระยะแล้วก็ตาม แต่ก็น่าจะมีสถานที่ต้นไม้งอกอยู่เยอะด้วย ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะกระบอกปืนที่สั้นนี้ไม่ทำให้ลำบากในการเคลื่อนทิศทางของปืนนั่นเอง แต่ว่าเหมือนจะต้องใช้กำลังโค่นต้นไม้หลายต้นเหมือนกัน ทว่าการหมุนฐานอย่างง่ายดายนั้น ในรูปแบบทับที่ระยะห่างชิดกันนับว่ายอดเยี่ยม เพราะกระบอกปืนจะไม่ขวางซึ่งกันและกันทำให้สามารถหมุนฐานปืนใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว น่าสงสัยว่าความยาวของปืนใหญ่นี้สามารถรับประกันพิกัดและเล็งอย่างแม่นยำได้หรือเปล่า แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ทางริมุรุจะต้องใส่ใจ คงเพราะว่าปัญหาที่คลี่คลายไปแล้ว ถึงได้นำไปปฏิบัติใช้จริง เอาล่ะสำหรับทางด้านของก๊อบตา ก๊อบตาได้รวมตัวกับหน่วยรบเรียบร้อยแล้ว หน้าของเขาซีดลงนั้น ไม่ใช่เพราะว่าเห็นหน่วยรบรถถังแล้วเกิดกลัวขึ้นมา บางทีอาจจะเป็นเพราะว่ารู้สึกตัวถึงความจริงของเทสทาราซ่าก็เลยตระหนักว่าสถานะของตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างมากก็ได้ เทสทาราซ่าคนนั้นนั่งพับเพียบอยู่บนหลังของลันก้ากำลังหวีผมอย่างสง่างาม ในตอนนี้การเจรจาได้จบลงแล้ว เธออยู่ในสถานะที่คิดว่าหมดหน้าที่ของตนเองแล้ว มันก็จริงอย่างที่ว่าพวกเธอกลับมาอย่างปลอดภัยแบบนี้ ผลงานของเธอจึงใหญ่มาก จะให้พักสักครู่หนึ่งก็ได้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่สถานการณ์ที่จะทำแบบนั้น พอคิดอย่างนั้นในที่สุดปืนใหญ่ของรถถังก็ได้ยิงกระสุนออกมา กระสุนปืนใหญ่ทั้งหมด 21 ลูกลอยมาหา แค่ใช้อากอสอย่างเดียวมาดูไม่ค่อยออก แต่มีเพียงกระสุนที่ถูกยิงออกมาจากขบวนรถถังผู้บัญชาการนัดเดียวเท่านั้น ที่ดูแตกต่างจากกระสุนปืนใหญ่ลูกอื่นๆริมุรุเห็นเช่นนั้นก็เลยคิดว่านั่นมันอะไรกัน แล้วตอนนั้นเบนิมารุก็ได้ออกคำสั่งว่าก๊อบตาใช้แฝงเงาซะ แล้วก๊อบตาก็พูดว่าทุกคนแฝงเงาครับ คำสั่งของเบนิมารุพุ่งออกไปปัดข้อสงสัยของริมุรุทิ้งก๊อบตายอมรับคำสั่งนั่นกอบลินไลเนอร์ใช้เคลื่อนย้ายผ่านเงา โดยไม่หยุดชะลอแล้ว หายตัวไปจากที่นั่น หลังจากนั้นทันทีฝนของลูกกระสุนปืนใหญ่ก็ได้โปรยลงในที่แห่งนั้น หากฝนแห่งการทำลายล้าง 21 นัด แค่จินตนาการอย่างเดียวก็เป็นนรกอันน่าสะพรึงกลัวแล้ว แล้วตอนนั้นลาเฟลก็พูดว่า
คำตอบเส้นผ่านศูนย์กลางของกระสุนปืนใหญ่มีถึง 120 มิลลิเมตร คาดคะเนว่ามวลของกระสุนปืนใหญ่มีประมาณ 21 กิโลกรัม จากระยะห่างและเวลากว่าจะถึงจุดตกกระทบพิสูจน์ได้ว่ามีความเร็วน้อยกว่า 6 เท่าของความเร็วเหนือเสียงพลังงานจนผกผันตามมวลของกระสุนปืนใหญ่ X ความเร็วในการบินยกกำลังสอง จะคำนวณพลังงานกระบอกปืนใหญ่และความสามารถในการทะลวงจากเงื่อนไขเหล่านี้ความเร็วการแปรผกผันต่อน้ำหนักหน้าตัดขวางต่ำลงจำลองสภาพแวดล้อมรอบด้านเพิ่มแรงต่อต้านอากาศเข้าไปและผลลัพธ์เมื่อคูณค่าพลังเวทมนต์ที่บรรจุอยู่ในกระสุนปืนใหญ่กับค่าที่คำนวณได้เมื่อคำนวณเทียบกับดินปืน TNT จะได้ประมาณ
พอได้ยินราฟาเอลพูดเช่นนั้นริมุรุก็ตอบกลับไปว่านี่เธอน่ะขอโทษด้วยที่ขัดตอนช่วยอธิบายให้อย่างยินดีแบบสุดๆคือฉันไม่รู้ว่าปืน TNT มันร้ายแรงขนาดไหนเพราะฉะนั้นต่อให้เทียบดูก็สื่อให้ฉันเข้าใจไม่ได้หรอกนะ พอได้ยินเช่นนั้นราฟาเอลก็ตอบใหม่ว่า
รับทราบเช่นนั้นตอบแบบเป็นรูปธรรมหากโดนเข้าจังๆก็สามารถบดกระจายได้แม้กระทั่งประตูใหญ่ของอาณาจักรคนแคระแม้จะเป็นมังกรแรงเอก็ไม่อาจต้านไหวอีกทั้งผู้ที่อยู่ในจุดตกกระทบ 5 เมตรจะได้รับความเสียหายมหาศาลจากแรงกระแทกนั้นการรอดชีวิตของผู้มีระดับต่ำกว่าซีนับว่าหมดหวัง
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็พูดกลับไปว่าใช่บอกอย่างนั้นตั้งแต่แรกก็เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนั่นไม่ใช่แค่ระดับอันตรายแล้วนะยิ่งไปกว่านั้นเหมือนจะมีกระสุนแปลกปลอมปนมาหนึ่งลูกด้วยตัวริมุรุเริ่มเป็นห่วงก๊อปตาขึ้นมาแล้วสิแต่ความกังวลของริมุรุก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีพอกระสุนกระทบกับพื้นก็ได้เกิดระเบิดขึ้น เพราะมันเกิดขึ้นติดต่อกัน20 ครั้งจนทำให้ภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงตอนที่นัดสุดท้ายลงไปถึงจุดหมายสถานที่นั้นซึ่งก๊อปตาเคยอยู่ก็ถูกปกคลุมไปด้วยไฟนรก ลมจากระเบิดพัดอย่างรุนแรงและต่อเนื่องพายุขนาดเล็กกระจายตัวอยู่รอบบริเวณนั้นขอบเขตความเสียหายกว้างถึงขนาดหลายสิบเมตรบ่งบอกได้ถึงความรุนแรงของอานุภาพนั้นนี่คงจะเป็นประสิทธิภาพของกระสุนปริศนาช่างกล้าพัฒนากระสุนปืนใหญ่สุดอันตรายที่มีพลังเทียบเท่ากับเวทอะตอมพิฆาตขึ้นมาได้นะ ตัวริมุรุรู้สึกชื่นชมอยู่ได้ก็เพราะว่าพวกก๊อปตาปลอดภัยดี พวกเขาก็ได้ตอบสนองต่อคำสั่งของเบนิมารุทันทีแล้วก็ใช้เคลื่อนย้ายผ่านเงาออกมาจากสถานที่แห่งนั้นเรียบร้อยแล้วและต่อมาริมุรุเลยพูดว่าดีจังที่ปลอดภัย พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นก๊อปตาก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่ปลอดภัยหรอกนะครับมันมีคลื่นกระแทกมาถึงมิติเงาเลยนะครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ถามว่ามีใครบาดเจ็บหรือเปล่า แล้วก๊อปตาก็ตอบมาอีกว่าไม่ครับเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเพราะคุณเบนิมารุแท้ๆพวกเราก็ได้ปลอดภัยกันดีครับ ก๊อปตาตอบด้วยเสียงที่สดใสเขาบ่นว่าเจ็บก็จริงแต่ก็ดูท่าจะสบายดีนะจะว่าไปแล้วเทสลาซ่าใช้เคลื่อนย้ายผ่านเงาได้หรือเปล่า แต่เหมือนว่าจะปลอดภัยดีด้วยเป็นห่วงไปก็เท่านั้นแหละมัง แต่ที่สำคัญกว่าในตอนนี้ต่อไปจะเคลื่อนไหวยังไงต่างหากคือปัญหา พอคิดเช่นนั้นริมุรุก็ได้ใช้จิตสื่อสารตั้ง network ขึ้นมา ผู้เข้าร่วมมีเบนิมารุกอบตาเทสลาซาและริมุรุก็ได้ใช้เร่งคิดคำนวณ เพื่อยืดเวลาการรับรู้ทางกายด้วยสิ่งนี้ จึงสามารถประชุมกันได้อย่างมีความหมายในเวลาอันสั้นนี้ เอาล่ะจะเอายังไงต่อล่ะ ตรงนี้ริมุรุอยากจะฟังความคิดเห็นของเบนิมารุแล้วเบนิมารุก็พูดว่าในปัจจุบันหน่วยรบที่กาบิลเป็นผู้นำกำลังมุ่งหน้าไปจู่โจมหน่วยรบรถถังของศัตรูอยู่ครับข้าอยากให้พวกก๊อบตาเคลื่อนกองไปโจมตีขนาบข้างหน่วยรบนี้ครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าโอ้ แล้วก็พูดออกมาว่านั่นมันไม่อันตรายไปหน่อยเหรอ และเบนิมารุก็ตอบว่าอันตรายครับแต่พวกกาบิลจะเป็นฝ่ายดึงดูดความสนใจและพวกก๊อบตาก็เล็งช่องโหว่นั้นเข้าโจมตีครับ พลังทำลายของรถถังแรงเกินกว่าที่คิดเอาไว้ก็จริง แต่ในเรื่องของพลังขับเคลื่อนอยู่ในการคาดคะเนครับ มีโอกาสที่จะชนะได้เหลือเฟือเลยครับเบนิมารุก็ได้คุยโว้โอ้อวด จากผลลัพธ์ที่ได้เห็นการโจมตีและการป้องกันในสถานการณ์เมื่อครู่นี้ ความเร็วในการบินของกาบิลมีความเร็วมากกว่าในการหมุนของปืนใหญ่ ถ้าหากกาบิลจดจ่ออยู่กับการหลบหลีก ก็ไม่มีทางถูกปืนใหญ่รถถังเล่นงานได้แน่นอน เบนิมารุพูดว่าการเล็งให้ตรงเป้าคงเป็นเรื่องที่ยาก แต่ฝ่ายที่พุ่งเข้าไปอาจจะกลัว ถึงกาบิลจะเป็นอย่างที่รู้กัน แต่เขาก็ห้าวหาญ เพราะฉะนั้นเลยไม่ได้ใส่ใจถึงอะไรแบบนั้นเลยแม้แต่น้อย แต่ก็จริงที่หากบินอยู่บนฟ้า แค่หลบการเล็งเป้าจากปืนใหญ่ก็น่าจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆสำหรับกาบิล คงต้องให้เขาใช้พลังใจฝ่าไปเอง แล้วทางของพวกก๊อบตา แล้วในตอนนั้นก๊อบตาก็พูดว่า พวกข้าก็บุกเข้าไปด้วยเหรอครับ พอดินเช่นนั้นเบนิมารุก็ได้พูดว่า พวกเจ้าต่างหากที่เป็นตัวหลัก แต่ว่าวางใจเถอะ แค่พวกเจ้าหลบซ่อนตัวอยู่สักพักหนึ่งพวกศัตรูก็กลัวว่าจะยิงโดนกันเอง จนทำให้การเคลื่อนไหวทื่อลง เพราะฉะนั้นถ้าพวกกาบิลเริ่มดึงความสนใจแล้วก็ฝ่าเข้าไปเต็มที่ซะ เบนิมารุก็ได้ออกคำสั่งเหมือนกับยักษ์ ไม่สิเขาก็เป็นยักษ์นี่เนอะ แล้วต่อมาก๊อบตาก็ได้พูดว่าคือ หมายความว่าให้ใช้เคลื่อนย้ายผ่านเงาอย่างนี้ต่อไปเหรอครับ ก๊อบตาได้ถามเช่นนั้น แต่เบนิมารุก็ได้ส่ายหน้า และเขาก็ได้พูดว่านั่นมันอันตรายเกินไปหน่อยศัตรูเองก็น่าจะเตรียมการป้องกันหลายๆอย่าง เช่น การตรวจจับอสูรหรือขอบเขตป้องกันเอาไว้แน่ และคงจะเตรียมวิธีป้องกันจาก skill โจมตีด้วย เพราะฉะนั้นอย่าใช้วิธีตุกติกครึ่งกลางๆเลยดีกว่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ริมุรุเองก็เห็นด้วย เพราะคงไม่ปล่อยให้รถถังลูกรักไร้การป้องกันแน่นอน จึงคิดได้ว่าต้องป้องกันถึงที่สุด และยังมีเขตแดนต้าน skill ด้วย หากมันถูกใช้แล้วก็แย่แน่ กลับกันในจุดนี้หากฝ่าเข้าไปตรงๆ อาจจะปลอดภัยกว่าก็ได้ แล้วต่อมาเทสทาราซ่าก็ได้พูดว่า Legion Magic เป็นสิ่งที่เรียกว่าเขตแดนผสานด้วยนะเจ้าคะเป็นเวทมนต์ที่ป้องกันการโจมตีกระทันหันจากมิติ แต่กลับกันก็เสี่ยงโดนผนึกการเคลื่อนไหวด้วยเจ้าค่ะ ตามที่ท่านเบนิมารู้ว่าฝ่าเข้าไปซึ่งหน้าอาจจะเป็นการปลอดภัยที่สุด พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าเทสทาราซ่าสรุปสิ่งที่เขาอยากจะพูดออกมาได้ดีมาก ดูเหมือนว่าคราวนี้ก๊อบตาก็ต้องเข้าใจแล้ว แล้วต่อมาก๊อบตาก็พูดว่าเข้าใจแล้วครับเทสคุณเทสทาราซ่าพูดอย่างนั้นข้าเองก็ไม่คัดค้านครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่ากลัวอยู่สินะเจ้าก๊อบตาไม่แปลก ก็เขาเล่นถามหลายๆอย่างด้วยปากแบบนั้น ต่อหน้าตัวตนที่อยู่เหนืออย่างล้นหลามเลยนี่นา ไอ้แบบนั้นเขาต้องกลัวอยู่แล้ว ตัวริมุรุเองก็หวังไม่สิเขาสนุกกับ ก็ไม่ได้จริงสิเขาคิดอยู่ว่าคงช่วยเหลือเขาทางอ้อม เพราะอย่างนั้นแหละจะขอมอบโชคนี้ให้เป็นของขวัญกับก๊อบตาแล้วกัน แล้วในตอนนั้นริมุรุก็พูดว่าก๊อบตาคุงคนเราน่ะห้ามมองเพียงแค่ภายนอก จงสลักเรื่องนี้เอาไว้ในใจอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้ความล้มเหลวซ้ำรอยนะ แต่เรื่องนี้ริมุรุก็ต้องบอกตัวเองเหมือนกัน ถ้าไม่มีใครบอกก็ไม่รู้ตัวเกี่ยวกับเรื่องของพวกเทสทาราซ่าด้วยสิระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นก๊อบตาก็ได้พูดว่า ครับข้าสำนึกผิดมาพอแล้วครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าแค่นั้นก็ดีพอแล้วล่ะ แล้วต่อมาเบนิมารุก็ได้พูดว่าพูดถึงเรื่องอะไรเหรอครับ แล้วพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าไม่ใช่เรื่องอะไรที่ต้องปิดบังหรอก แค่ก๊อบตาเข้าใจผิดไปเองเท่านั้นแหละนะ พอได้ยินเช่นนั้นเบนิมารุก็พูดว่าอ๋อเกี่ยวกับเทสทาราซ่าเหรอครับ เจ้านั่นก็เติบโตขึ้นมาแล้วแท้ๆยังขาดส่วนที่สำคัญอยู่นะครับ นานๆทีให้เขาเจอเรื่องเจ็บตัวสักหน่อยก็ดี ดูเหมือนว่าเบนิมารุก็รู้ตัวอยู่เหมือนกัน เขาก็ได้ยิ้มแห้งให้กับคำอธิบายของริโมรุแล้วต่อมาเบนิมารุก็ถามอีกว่า จะว่าไปแล้ว พวกที่ดีอาโบพามานั่นเป็นใครกันเหรอครับ โดยเฉพาะผู้หญิง3คนนั่นข้ารู้สึกได้ถึงกลิ่นอายที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะเป็นพวกที่ริโมรุยอมรับ เบนิมารุเองก็เลยยอมรับพวกเธอเข้ามาโดยไม่คัดค้านอะไรเลย แต่อย่างไรเสีย เขาก็มีท่าทางค้างคาใจกับตัวตนที่แท้จริงของพวกเธอ แล้วต่อมาริโมรุก็คิดในใจว่า แต่ว่านะเป็นปีศาจอันตรายอย่างจุดเริ่มต้นครับ แทนที่จะบอกแบบนั้น ตัวเขาคิดว่าอย่ารู้เลยจะมีความสุขกว่า ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่ก็คงจะเก็บเป็นความลับตลอดไปไม่ได้หรอกสำหรับตัวริโมรุแล้ว การที่ไม่บอกกับผู้ที่ทำหน้าที่อยู่ในตำแหน่งผู้บริหาร ก็รู้สึกสำนึกผิดอยู่เหมือนกัน เชื่อนอกจากจะไม่รู้แล้วก็คงไม่สนใจเลยด้วย บอกความจริงแค่เบนิมารุคนเดียวก็คงไม่เป็นไร พอคิดเช่นนั้นริโมรุเลยพูดว่า เรื่องนั้นนะสักวันจะบอกนะ พอริมุรุตอบเช่นนั้นเบนิมารุก็ได้ไหล่ตก แล้วเขาก็พูดว่าเอาเถอะมันก็จริงนี่ไม่ใช่เรื่องที่ควรใส่ใจในระหว่างรบเลยนี่ครับ ดูเหมือนว่าเขาจะยอมเข้าใจแล้ว ตัวริมุรุเองก็ได้ปรับอารมณ์ใหม่ แล้วต่อมาริมุรุก็ได้พูดว่าตามนั้นแหละก๊อบตา ตอนนี้อยู่ในระหว่างสงคราม การสำนึกผิดเป็นเรื่องสำคัญ แต่นั่นต้องมีชีวิตรอดกลับมาก่อนนะ พอดีเช่นนั้นก๊อบตาก็พูดว่าแน่นอนครับหลังจากก๊อบตาขานรับเบนิมารุก็ได้พูดว่า มีเรื่องไม่เข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของแผนการไหม พอได้ยินเช่นนั้นก๊อบตาก็พูดว่าไม่เป็นไรครับคุณเบนิมารุ เดี๋ยวจะเคลื่อนไหวไปรอที่ชายป่าแล้วจะบุกเข้าไปจังหวะที่คุณกาบิลกำลังเริ่มโจมตีครับ พอได้ยินก๊อบตาพูดเช่นนั้นเบนิมารุก็พูดว่าให้มันได้อย่างนี้สิลุยให้เต็มที่เลย แล้วก๊อบตาก็พูดว่าครับความกลัวได้หายไปจากก๊อบตาแล้ว เท่านี้ก็คงจดจ่ออยู่กับแผนการรบได้แน่ ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงจบการประชุมโดยใช้จิตสื่อสารลง คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ